สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อยู่กับกวาง JIRAPORN เช่นเดิมค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมกวางมี 5 ข้อควรรู้นะคะ จากเพจคุณอนุวัตจัดให้ ที่มีการออกมาชี้แจงถึงรายละเอียดต่างๆนะคะ ในการรับสิทธิ์วงเงินดิจิทัล wallet 10,000 บาท ซึ่งการจ่ายรอบแรกนะคะคุณผู้ชมจะอยู่ในช่วงเดือนกันยายนนี้นั่นเองค่ะ หลังจากที่ทางรัฐบาลมีการแถลงนโยบายต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะคุณผู้ชมในเดือนกันยายนนี้ เพราะล่าสุดนะคะ ทางคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลก็ได้มีการออกมาพูดว่า จะสามารถดำเนินการโครงการเติมเงินดิจิทัล wallet 10,000 บาทได้ ภายในเดือนกันยายนนี้นะคะ และจะจ่ายเป็นเงินสดสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็กลุ่มผู้พิการนั่นเองค่ะ สำหรับ 5 ข้อที่ควรรู้นะคะ ที่ทางคุณอนุวัตจัดให้นะคะ ได้มีการออกมาโพสต์นะคะคุณผู้ชมผ่านเพจ Facebook มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนปัจจุบันนี้ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ และกลุ่มผู้พิการค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ รับวงเงินดิจิทัล wallet 10,000 บาท ไม่ว่าจะผ่านช่องทางสมาร์ทโฟน หรือผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ รอเงินเข้าในเดือนกันยายนนี้ได้เลยค่ะ รอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะจ่ายแบบไหนจ่ายช่องทางใดค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะสำหรับคนที่ไม่มีบัตรคนจน หรือไม่ใช่กลุ่มผู้พิการนะคะคุณผู้ชมจะต้องมีการลงทะเบียนรับสิทธิ์วงเงินดิจิทัล wallet 10,000 บาททุกคนนะคะ กรณีค่ะที่จะมีการลงทะเบียนผ่านสมาร์ทโฟนนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ถึง 15 กันยายน รอการประกาศผลนะคะ ในวันที่ 22 กันยายนนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีโทรศัพท์มือถือ คนแก่ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ผู้สูงอายุสามารถมอบอำนาจให้คนใกล้ชิดนะคะดำเนินการแทนได้ ลงที่หน่วยงานนะคะ เป็นการลงทะเบียนที่หน่วยงานที่ทางรัฐบาลมีการกำหนดไว้ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน เริ่มลงทะเบียนนะคะ 16 กันยาถึง 15 ตุลาคม ตามหน่วยงานที่ทางรัฐบาลมีการกำหนดไว้นะคะ รอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ว่าจะมีหน่วยงานใดบ้างค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะสำหรับร้านค้านะคะที่จะเข้าร่วมโครงการ ให้รอทางรัฐบาลนะคะแถลงการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงความชัดเจน ข้อที่ 5 ค่ะ เงินจะได้วันไหน ให้รอรัฐบาลนะคะคุณผู้ชมจัดตั้งรัฐบาลเสร็จเรียบร้อย และจะมีการแถลงนโยบายก่อนนะคะ ยังไม่ได้มีกำหนดนะคะว่าจะได้วันไหนได้เมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆค่ะ โครงการนี้จะต้องมีการดำเนินโครงการนะคะ ภายในเดือนกันยายนนี้ค่ะ เพราะปีงบประมาณ 2567 ที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้ จะต้องใช้ภายในวันที่ 30 กันยา 2567 นั่นเองค่ะสำหรับผู้ที่มีอายุนะคะคุณผู้ชม 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปภายในวันที่ 15 ตุลาคมนะคะ อันนี้สามารถลงทะเบียนได้นะคะคุณผู้ชมจะต้องมีการลงทะเบียนนะคะ ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนตามหน่วยงานที่ทางรัฐบาลกำหนดไว้ เพราะวันสุดท้ายที่สามารถลงทะเบียนในโครงการเติมเงินดิจิทัล wallet 10,000 บาทได้ ก็คือ 15 ตุลาคมนะคะ ถ้าหากว่าอายุนะคะ 16 พอดีในวันที่ 15 ตุลาคม อันนี้ก็ยังคงสามารถลงทะเบียนได้อยู่นะคะคุณผู้ชม แต่เป็นการใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ในส่วนของกลุ่มคุณแม่และเด็กนะคะ ที่คุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามา ว่าลูกอ่ะจะได้ไหมเพราะอยู่ในกลุ่มเปราะบาง คุณลูกนะคะ ถ้าน้องอายุไม่ถึง 16 ปีบริบูรณ์จะยังไม่เข้าเงื่อนไขในโครงการนะคะ แต่คุณพ่อคุณแม่สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ค่ะ ท่านอยู่ในกลุ่มไหนก็ดำเนินการตามเงื่อนไขได้เลยนะคะ